โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี้ผมเช่นเดิมครับผมกับเซกายวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า CMGUY NEWS ครับผมก็จะเป็นการรายงานข่าวที่นานๆทีจะมาทีนึงก็จะเป็นข่าวสำคัญสำคัญอะไรต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับวงการอนิเมะที่ ดังๆหรืออะไรต่างๆมากมายก็ เขาบอกตรงแล้วว่าไม่ได้ทำรายการข่าวของแบบนี้มานานนะครับผมขออภัยจริงนะ โอเค CMGUY NEWS ครั้งนี้ก็จะเป็นการที่เราจะมาทำข่าวคิกุราชิแว่วเสียงเรไรครับผมในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมฮิกุราชินิวนะครับผมชื่อชื่ออังกฤษที่มีชื่อว่าฮิกุราชิ WhenTheyCry นะครับผมผมอ่านถูกนะ WhenTheyCry นะครับผม New ครับผมก็จะเป็น เวอร์ชั่น น่าจะเรียกว่า remaster นะผมเพราะว่าเป็นการ ทำใหม่ทั้ง Character Design เนื้อ Character Design เออทั้ง Character Design ทั้ง งานภาพ sound ประกอบอะไรต่างๆซึ่งด้านของเนื้อเรื่องยังเหมือนเดิมไม่ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากก็ตามนะครับผมแต่บอกบอกเลยว่า เวอร์ชันที่เราได้เห็นนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่า remaster นะครับผม โอเค และตอนนี้ได้เราได้อยู่กับหน้าของ พี วี หรือ trailer ตัวอย่างที่สองของฮิกุราชิปี สองพันยี่สิบ นะครับผมก็ได้มีประกาศวัน ฉายที่เรียบร้อยแล้วนะผม ก็คือตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบสามผมก็ได้ได้ฉายวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นี้นั่นก็คือในซีซั่น Fall สองพันยี่สิบ นะครับผมแล้วก็ ตอนที่สิบสี่จะได้ฉายวันที่เจ็ดเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือซีซั่น Winter สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือ หนึ่งถึงสิบสาม ตอนจะฉายในซีซั่น Fall และ ตอนที่สิบสี่เป็นต้นไปก็จะฉายในซีซั่น Winter สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็เป็นการฉายทั้งหมดควบสองซีซั่นนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะมีด้วยกันอยู่สิบสี่ตอนหรือมีทั้งหมดเท่าเวอร์ชันต้นฉบับคือประมาณยี่สิบสี่ตอนอย่างต่ำนะครับผมก็ได้ประมาณนั้นนะครับโอเคสตูดิโอที่ทำก็คือสตูดิโอที่มีชื่อว่า Punchy One นะครับผมก็เป็นสตูดิโอที่ได้ทำฮิกุราชิภาคล่าสุดแล้วก็ได้ทำซีรีส์ต่างๆเช่นรีวิวสายอื่น โจฮิโกเซนมันเดอร์ซึไค High School ดี เอ็กซ์ ดี Hero นะครับผมที่เป็นซีรีส์ชื่อดังของค่าย Punchy One นะครับที่ทำมานะครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะผมก็ได้โผล่ character design เต็มๆของตัวละครในฮิกุราชินะครับผมทั้งเคจิ เลนะนะครับผม มิองชิองซาตโกะนะครับผมแล้วก็ลิกะผมซึ่งได้โผล่มาทั้งหมดห้าตัวละครซึ่งตัวละครมิองกับชิองนี้โผล่เป็นตัวละครเดียวซึ่งมีลักษณะคล้ายกันนะผมก็เห็นอยู่ในหน้าจอที่เห็นแล้วทั้งห้าตัวละครเจ้าที่เห็นนะครับผม โอเคเราณตอนนี้เราไม่ได้มาอ่านข่าวเดียวแต่เราจะมาพูดดูนั่งดู trailer กันสดๆเลยนะผมก็จริงๆแล้วก็ trailer นี้มันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ณตอนนี้ผมได้ถ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดนะผมจริงๆ trailer มาตั้งนานแล้วข่าวออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็รูป ปก teaser ล่าสุดของรูปปกนะผมก็ได้ออกมาแล้วในเวอร์ชันที่ดูสดใสนะครับผมก็ใครเป็นแฟนคลับฮิกุราชินะครับผมภาคก็ไม่ควรพลาดสำหรับสำหรับฮิกุราชินะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเอ่อค่ายไหนในไทยที่จะเอามาเข้ามาแบบถูกลิขสิทธิ์ผมก็ผมก็ภาวนาว่าอาจจะเป็น เอ เอส พี นะครับผมหรือไม่ก็ Muse Asia หรือไม่ก็ Netflix นะครับผมผมก็รออยู่นะครับผมโอเคไม่ไปเสียเวลาเราจะมาดู trailer ของฮิกุราชิ trailer ที่สองนะครับผมก็เพื่อสาระเพื่อไม่เสียเวลาครับผมแต่ก่อนที่เราจะดูนั้นถ้าใครอยากติดตามซีรีส์นี้หรือใครติดตามข่าวสารนี้แบบเร็วที่สุดให้แนะนำให้ติดตาม at higu underscore anime นะผมเป็น official ของ Twitter ของ Higurashi นะผมสามารถไปกดติดตามได้ก็จะมีข่าวสารมีการ character design อะไรต่างๆมากมายมีการประกาศอะไรต่างๆก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรเกิดขึ้นในณนี้นะครับผมโอเคเพื่อเสียเวลาครับผมมา let's go ไหนขอดูซับแป๊บนึงนะครับผมซับเป็นญี่ปุ่นโอเคไม่เป็นไรมาโคโรกาวะครับผม Where Than Sky New Trailer
前原さん、たたりとか信じてますか？
อ่าตำรวจกับเคจินะครับผมจากฉากที่ได้รู้กันนะฮะ
この辺りの人はね、結構信じてるんですよ。お社様のたたり。
ฉากนี้ถ้าใครได้ดูฮิกุราชิมาน่าจะรู้ครับผมว่าฉากนี้คือฉากไหนนะครับผม
お社様。
雛見沢連続開始事件。
ฮินามิซาวะนะครับผมฮินามิซาวะนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่
それは最初はただの偶然だったんだと。
น่าจะรู้กันนะสำหรับใครที่ดูมานะฮะ
今年は誰が死んで誰が消えるんでしょうね。
これを読んだあなた、どうか真相を暴いてください。
โอเค
それだけが
ฮิกุราชิครับผม
私の望みです。よねん連続で人が亡くなったから、たたりだって言うんですか？
人は見かけによらないっていうことだね。むしろ
อืม ดีไซน์ตัวละครดูสดใสขึ้นนะ
見かけとは逆が真実かもしれないよ。
เลนาครับผม
失望したよ。みんな本気なのにケイちゃんだけは本気になってくれなかったね。
มิองครับผม
風邪くらいで遅刻とは、圭一さんもざまあないですわね。
ซาดาโกะครับผม
昨日の夜、
โกโจซาดาโกะครับซาโตโกะครับผมแล้วก็
何か悪いことをしましたか？
園崎シオン、お姉の双子の妹ですよ。
ริกะครับผม นี่ชิองครับผมโผล่มาแล้วโผล่เร็วนะเออ
嫌な事件だったね。腕が一本まだ見つかってないんだろう。
อ่าจูโร่ครับผม
沖宮署の大石です。プラちゃんと呼んでいただいても結構ですよ。
โอยาชิโร่นะผมอันนี้มีการพูดถึงปริศนาของ
入江です。みんなは監督って呼びますけどね。
โอยาชิโร่นะครับผม
昔話でも聞かせてあげようかしら。
อ่าตัวละครนี้เป็นตัวละครสำคัญนะไม่ spoil นะรู้รู้กันนะครับผมโอเค
なあ、レナ。みんなは俺に嘘や隠し事なんかしてないよな。
อืม
してるよな、俺に隠し事を。
จะรู้แล้วนะครับฮิคุโตะ
じゃあさ、圭一君。圭一君こそ、
งั้นเคกิจึงอะไรเนี่ย
レナに嘘や隠し事
เคจิคุง
してないかな。
อืมโอ้สาวประกอบมาแล้วโอ้โหมาแล้วครับผมอุ้ยชอบอ่ะชอบฉากนี้เมื่อกี้มันกลับมาแล้วครับผมฮิกุรุชิโอเคเอาว่ะอ่ามีเมื่อกี้มีปริศนาอะไรบางอย่างครับผมโอเคเราค่อยพูดกันนะ อืม เฮ้ยชอบชอบไอรอยยิ้มมันอะ มันดูน่ากลัวมากเลยอะ ค่อยพูดกันนะ ว้าว เฮ้ย work work
テレビアニメ「
ผมน่าจะ
Higurashi no Naku Koro ni」
ผมเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะ
にせんにじゅうねんじゅうがつ
โอเค
放送開始。
ไม่มีอะไรนะ โอเคครับผมรอแป๊บนึงนะเผื่อผมเมื่อกี้ผมเห็นอ่ารูปภาพนะผมเป็นรูปภาพงาน art ที่ นี่ครับผม เป็นรูปภาพที่เราน่าจะรู้กันดีนะผมว่าสื่อถึงอะไรนะผมสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าตัวละครที่มีชื่อว่าเลนะนะครับผม โอเคเลนะ อ่ะ เราพูดถึง trailer อะไรต่างๆนะผมก็ ใน trailer ต่างๆเนี้ยเท่าที่ผมเห็นมามันมีการเปิดเผยเรื่องของปริศนาอะไรต่างๆที่มันโผล่มาใน trailer เรื่องของอ่า โลกฮินามิซาวะนะผมเป็นคำสาปของท่านยาโอชิโร่ที่มันเป็นปริศนากันแล้วก็ท่าน โอโรชิโร่ที่เราดูกันนะตรงนี้นะผมเป็น นี่นะผมเทพประจำหมู่บ้านอะไรต่างๆที่มีอาจจะมีปริศนาเกิดขึ้นถ้าใครดูไปแล้วอาจจะเป็นการ spoil นิดหน่อยขออภัยจริงนะครับผม โอเคแล้วก็จะมีการเทศกาลอะไรต่างๆที่ เนี่ยเทศกาลที่เราเห็นกันหรือ โลกของยานิชิโร่หรือคดีการตายนี่น่าจะโผล่กันในนี่นะผมนี่อันนี้จะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้ใน ในส่วนนี้จะเป็น อ่า ท่านโอยาชิโร่นะผมก็จะเป็น ปริศนาที่เกิดขึ้นอีกปริศนาหนึ่งของเรื่องนี้นะผมฮิคุราชินะในบทนี้น่าจะเป็นในบทนี้นะผมเพราะว่า ผมไม่รู้กันว่าเขาจะทำบทสรุปไหมแต่ว่าถ้าทำในบทนี้ ถ้าเป็นใน ในเรื่องของช่วงไอของ อันแรกนี้น่าจะเป็นในเรื่องที่มีสี่บทก็คือมีบทของปีศาจลักซ่อนเทศกาลมรณะนะครับผมแล้วก็บทคำสาปสังหาร แล้วก็บทฆ่าเวลาซึ่ง น่าจะทำทั้งสี่บทนะผมสำหรับในภาคปีสองพันยี่สิบนี้ก็จะเป็น remaster นะผมโอเคดูกันแล้วก็เป็นยังไงนะผมสำหรับความรู้สึกของผมนี้ผมบอกแล้วว่าผมคาดหวังนะผมแล้วก็ผมชื่นชอบในการใช้ซีนอ่าเดี๋ยวผมเปิดแบบไม่มีเสียงนะ อย่างเช่น ซีนแบบว่ายิ้มอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวขอดูกันช่วงไหนนะเนี่ยเนี่ยไอซีนแบบเนี้ยผมรู้สึกแบบว่า สตูดิโอพันเชอร์เนี่ยเนี่ย เข้าใจ ไอการคือผมก็รู้ว่าผู้กำกับหรือการเอ่อคนวาดหรือการดีไซน์อ่ะเป็นคนเดิมเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าเราเอามาเทียบกับเวอร์ชันปี สองพันห้า หรือเวอร์ชันเก่าไม่ได้หรอกแต่ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ ในเรื่องการดีไซน์ฉากรอยยิ้มอ่ะเมื่อก่อนอ่ะสามารถดีไซน์ให้อย่างนี้ได้นะผมแต่ผมบอกเลยว่า เวอร์ชันเนี้ยที่เท่าที่ผมได้เห็นแล้วตอนเนี้ย ผมว่ามันน่ากลัวกว่าเดิมนะมันน่ากลัวตอนนี้ว่าไอ้รอยยิ้มเนี่ยมัน มันดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นในความรู้สึกผมถ้าสังเกตดูดีๆนะไอ้รอยยิ้มแบบเนี้ยหรือไอ้ฉากเวอร์เนี้ยอ่าฉากเวอร์เนี้ยผมรู้สึกว่าแบบนี้เราก็ทำได้ในความเป็นจริงอ่ะฉากเวอร์อะไรต่างเนี่ยไอ้ฉากแบบเนี้ยเออฉากแบบเนี้ยไอ้ฉากซึมๆมันดูน่ากลัวอันนี้มีปริศนาด้วยนะในช่วงนี้ มันดูน่ากลัวมันดูหลอนมันดูแบบ มันดูแบบน่ากลัวมันดูหลอนกว่าเดิมเยอะในฉากแบบว่าในลักษณะอย่างเงี้ยอ่ะอ่าเห็นรอยยิ้มแบบนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ ผมรู้สึกแบบว่า เออเนี่ยมันน่ากลัวกว่าเดิมมันมันอะไรกว่าเดิม ถ้าเอาไปเทียบกับเวอร์ชันปีสองพันห้าที่ผมดูแล้วประมาณหลายๆรอบอะ ผมรู้สึกแบบว่า มันก็น่ากลัวมันก็โรคจิตมันดูซาดิสมันดูแบบโหดมันดูอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าที่ผมเห็นนะนะ trailer นะตอนเนี้ย เออว่ะรอยยิ้มแบบนี้แม่งน่ากลัวเดิมเยอะเลยนะ มันเรื่องด้วยในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปมันทำให้รอยยิ้มมันดูน่ากลัวขึ้นมันดูอะไรมากขึ้นอะ แล้วก็ไอฉากนี้ที่เป็นฉากในตำนานนะผมนะผมไปฉากเนี้ย ถ้าในอย่างนี้ถ้ามันมาเป็นอย่างนี้จริง ผมว่าจะหลอนกว่าไอเวอร์ชันที่มันเปิดประตูในตอนนั้นอีกนะ คุณน่าจะรู้ไอไอฉากเปิดประตูของเลนะเนี่ยตอนไหนนะครับผม ถ้าฉากนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆนะ ผมว่าไอฉากเปิดประตูอะมันจะดูน่ากลัวกว่าเดิมมากเปิดประตูนี้มีล็อกก่อนแล้ว แล้วพระเอกมันอย่างนั้นนะครับผมก็น่าจะรู้กันนะเป็นฉากแบบไหนนะครับผมถ้าเป็นมาเป็นอย่างนี้นะผมว่าหลอนมากนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วสำหรับ ฮิกุราชินะผมข่าวของฮิกุราชิแล้วก็ trailer ที่เราจะมานั่งดูกันนะผมก็สรุปกันอีกทีนะผมฉายตอนที่หนึ่งตอนที่สามวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันยี่สิบหรือใน season Fall สองพันยี่สิบที่ยังจะถึงนี้ส่วนตอนที่สิบสี่เป็นต้นไปก็จะฉายวันที่เจ็ดมกราคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด หรือ Winter สองพันยี่สิบเอ็ดครับผม ก็เป็นเว้นไม่กี่วันเท่านั้นแต่ผมจะจะบอกเลยว่า ถ้าใครติดตามซีรีส์ฮิกุราชิแว่วเสียงเรไรหรือยามจักจั่นกรีดร้องนี้ ผมขอแนะนำเลยว่าให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ซึ่งถือถูกลิขสิทธิ์ณตอนนี้ก็น่าจะมีที่เดียวนั่นคือ Crunchyroll นะครับผมแบบภาษาอังกฤษซึ่งซับไทยไม่รู้ว่า เอ เอส พี Muse Thailand หรือ Netflix นะผม Netflix ผมไม่แน่ใจอาจจะเข้าประมาณ สองสาม เดือนข้างหน้านะผม แต่ผมอาจจะบอกเลยว่า ถ้าใครสามารถอุดหนุนแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ดูภาษาอังกฤษได้ผมขอแนะนำให้อุดหนุนนะครับผม โอเคจบแล้วครับผมสำหรับ CMGUY News แล้วก็บวกอีกครั้งหนึ่งคือบวกกันนั่งดู trailer ของมันนะครับผมโอเคขอบคุณครับที่จริงครับที่ติดตามมาก็ ก็ขอ ลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่กับ CMGUY News ในครั้งหน้าก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย